ใบเสร็จใช้ทำอะไร ใบกำกับภาษีใช้แบบไหน แล้วใบหัก ณ ที่จ่าย มันคืออะไรกันนะทำธุรกิจต้องรู้จัก 3 ใบนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาษี ONLINE ตอบคำถามและแชร์เทคนิคจากการภาษี เจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับ ทาง Line @TAXBugnoms ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มตรงครับผมสำหรับตอนนี้ครับจะมาสอนดูใบกันอีกแล้วครับ แต่ดูใบที่ว่าไม่ใช่ประเทศครับ เป็นเอกสารครับผม 3 เอกสาร 3 ใบนี้ครับ เป็นเอกสารที่คนทำธุรกิจเนี่ยมักเข้าใจผิดแล้วก็สับสนจนชีวิตมีปัญหา พี่หนอมเลยมาสรุปให้ฟังครับว่า 3 ใบนี้มันมีหน้าที่ยังไงแบบไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วฝากกดติดตาม TAXBugnoms และเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน LINE แล้วไปฟังกันต่อเลยครับ ก่อนที่เราจะไปลงถึงรายละเอียดของเอกสารแต่ละใบนะครับ อยากชวนทุกคนถอยกลับมาดูนิดนึงครับ มันมีเรื่องของภาษีที่ซ่อนอยู่ก่อนจะไปสู่เอกสารพวกนี้ครับ ภาษีที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่ 3 ตัวครับ ได้แก่ภาษีเงินได้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ภาษีหัก ณ ที่จ่ายครับผม เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะครับ นั่นคือภาษีเงินได้ครับสำหรับภาษีเงินได้นะครับ พูดแบบง่าย ๆ เลย มันก็คือภาษีที่เกี่ยวข้องกับรายได้หรือว่าเงินได้ของเราครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับรูปแบบที่เราทำธุรกิจครับ ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราก็จะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ส่วนถ้าเกิดเราเป็นรูปแบบที่เป็นนิติบุคคล บริษัทห้างหุ้นส่วน หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมันมีวิธีการคำนวณแตกต่างกันไปด้วยครับ โดยสรุปแบบง่ายๆแล้วกันนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยวิธีการหลักๆ ที่เราใช้คำนวณภาษีเนี่ยมันจะเรียกว่าเงินได้สุทธิครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยมันก็จะเอารายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนมาครับ แล้วก็นำไปคูณอัตราภาษีที่เป็นแบบขั้นบันไดครับ ก็มีตั้งแต่ยกเว้นไปจนถึง 35%กันเลย ส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคลครับก็จะคำนวณจากกำไรสุทธิครับ แต่ว่ากำไรที่ว่าเนี่ยไม่ใช่กำไรสุทธิทางบัญชี แต่เป็นกำไรที่ปรับปรุงกำไรทางบัญชี ให้เป็นกำไรทางภาษีครับ เมื่อมีการปรับปรุงแล้วเนี่ยก็จะไปคูณอัตราภาษีที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ อัตราภาษีของนิติบุคคลเนี่ยมันก็จะมีอัตราคงที่ครับอยู่ที่ 20%แต่ถ้าเกิดเป็น SME ครับก็จะได้อัตราที่ต่ำไปกว่านั้นครับสำหรับเรื่องของภาษีทั้ง 2 ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลครับสามารถศึกษาได้ที่คลิปที่พี่หนอมทำไว้ครับชื่อคลิปว่าศึก 12 ภาษีลองดูเพิ่มเติมได้เลยครับทีนี้พูดถึงภาษีเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเอกสารยังไงนะครับมาดูกันต่อตรงนี้ครับภาษีที่ว่าเนี่ยครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะมีการหักค่าใช้จ่ายได้หลายแบบครับซึ่งมันจะมีการคำนวณภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาบางกลุ่มที่มีรายได้หรือว่าเงินได้บางประเภทเนี่ยจะต้องหักค่าใช้จ่ายตามจริงครับส่วนในทางของนิติบุคคลครับการคำนวณภาษีจากกำไรถูกไหมครับกำไรที่ว่าครับมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน และค่าใช้จ่ายที่ว่าเนี่ยมันก็จะต้องมีหลักฐานแล้วก็มีการบันทึกบัญชีรวมถึงปรับปรุงให้ถูกต้องด้วย ดังนั้นพอพูดว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาที่หักค่าใช้จ่ายตามจริง หรือนิติบุคคลที่ต้องมีหลักฐานค่าใช้จ่ายเนี่ยพอพูดถึงตรงนี้ครับเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันน่าจะเป็นใบไหนกันครับลองเดากันดูฮะระหว่างใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี หรือว่าใบหักภาษี ณ ที่จ่ายครับ คำตอบก็คือใบเสร็จรับเงินครับผมเพราะว่าใบเสร็จรับเงินเนี่ยมันคือหลักฐานที่ยืนยันการรับเงินครับรับเงินที่ว่าเนี่ยไม่ใช่รับเงินธรรมดานะรับเงินเรียบร้อยแล้วมันเลยมีคำว่าเสร็จอยู่ในนั้นครับซึ่งผู้ที่รับเงินหรือว่าผู้ขายเนี่ยก็จะมีหน้าที่ออกให้กับผู้ซื้อครับผู้ซื้อมาจ่ายเงินเรียบร้อยผู้ขายได้รับเงินออกหลักฐานยืนยันว่าได้รับเงินแล้วก็คือใบเสร็จรับเงินตรงนี้ซึ่งใบเสร็จรับเงินที่ว่าก็จะเป็นหลักฐานสำคัญในการใช้คำนวณภาษีของบุคคลธรรมดาที่หักค่าใช้จ่ายตามจริงและนิติบุคคลที่ต้องมีหลักฐานการจ่ายครับดังนั้นถ้าเราต้องการใบเสร็จรับเงินเมื่อไหร่เนี่ยให้จำไว้เลยครับว่าแปลว่าเราต้องการหลักฐานพิสูจน์ว่าเราได้จ่ายไปอย่างถูกต้องครับทีนี้มาต่อกันที่ภาษีตัวที่2กันบ้างครับภาษีตัวที่2เนี่ยก็คือ VAT หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มครับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนทำธุรกิจที่ประกอบธุรกิจที่มันมีเงื่อนไขว่าจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มครับซึ่งกฎหมายเขาก็จะกำหนดไว้ครับว่าแบบไหนยกเว้นแบบไหนต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือที่เราเคยได้ยินเนี่ยก็คือถ้ามีรายได้เกิน1.8 ล้านจะต้องจด VAT อะไรแบบนี้ตรงนี้เนี่ยใครทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องมาเช็คข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันครับว่าเราจะต้องจด VAT หรือว่าจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้องหรือเปล่าซึ่ง VAT ที่ว่าครับก็คืออัตรา 7% ครับที่เราคุ้นเคยกันครับใครทำธุรกิจเนี่ยมีหน้าที่บวก VAT 7% เนี่ยเข้าไปในราคาสินค้าหรือว่าบริการครับพอบวกเข้าไปแล้วยังไงนะครับก็จะเอา VAT ตัวนี้เนี่ยไปนำส่งกับสรรพากรต่ออีกทีนึงอันนี้มันเป็นกลไกหรือว่าระบบของภาษีมูลค่าเพิ่มครับอย่างจากสไลด์นี้เนี่ยก็จะเห็นว่าของมัน200นะแต่มีการบวก VAT เข้าไปอีก 7% คือ14 บาทคนจ่ายเงินเนี่ยต้องจ่ายถึง214 บาทครับเพราะมีภาระ VAT บวกเข้าไปด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่เรื่องของการตั้งราคาขายแล้วก็ความเกี่ยวข้องต่างๆแต่พอพูดถึงตรงนี้ครับแล้วหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันควรจะเป็นใบไหนดีครับระหว่างใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีหรือว่าใบหักณที่จ่ายครับลองเดากันดูครับผม คำตอบก็คือใบกำกับภาษีครับใครที่ตอบคำตอบนี้ก็ถือว่าถูกต้องเลยละครับใบกำกับภาษีเนี่ยมันเป็นเอกสารสำหรับคนที่จด VAT แล้วเท่านั้นนะครับใครที่ไม่จด VAT หรือธุรกิจไหนยังไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่สามารถออกใบกำกับภาษีได้ครับแต่ใบกำกับภาษีที่ว่าเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยิน2คำนี้ครับก็คือใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปกับใบกำกับภาษีอย่างย่อเวลาเราไปซื้อของที่มันเป็นการขายให้กับรายย่อยเนี่ยเรามักจะได้ใบกำกับภาษีอย่างย่อเช่นไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อต่างๆหรือว่าไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าเขาจะออกใบกำกับภาษีอย่างย่อให้กับเราแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่เขาทำแบบไม่ได้ขายกับรายย่อยหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยอยากได้หลักฐานที่เป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปเพื่อไปใช้เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มในการคำนวณหรือว่าใช้ภาษีซื้ออะไรเพิ่มเติมพวกนี้เนี่ยก็จะต้องออกใบกำกับภาษีเต็มรูปให้กับลูกค้าครับดังนั้นตรงนี้ครับถ้าเป็นเรื่อง VAT ครับจะใช้ศัพท์คำนี้หรือว่าเอกสารใบนี้ครับเรียกว่าใบกำกับภาษีครับผมเราผ่านไปแล้ว2ใบครับใบเสร็จกับใบกำกับภาษีหลายคนเนี่ยน่าจะมีคำถามแล้วก็คิดสงสัยขึ้นมาว่าเอ้ยพี่หนอมจริงๆไอ้2ใบนี้เนี่ยผมเคยได้ใบเดียวกันนะแล้วมันเป็นใบเดียวกันได้ไหมคำตอบก็คือเป็นใบเดียวกันได้ครับบางธุรกิจเนี่ยจะมีการออกเอกสารที่ควบคู่กันครับไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินพร้อมกับใบกำกับภาษี หรือว่าบางธุรกิจเนี่ยก็จะออกใบกำกับภาษีพร้อมกับใบส่งของ ซึ่งการออกพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่ระบบการจัดการเอกสารของแต่ละธุรกิจครับว่าเขามีระบบการจัดการเอกสารแบบไหน แล้วก็สอดคล้องกับเรื่องของการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าหรือให้บริการแบบไหนนั่นเองครับสมมุติว่าถ้าเป็นใบกำกับภาษี slash ใบเสร็จรับเงิน เราก็สามารถใช้เป็นใบกำกับภาษีได้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นใบเสร็จรับเงินเป็นหลักฐานพิสูจน์การจ่ายได้ด้วยครับเพียงแต่ว่าต้องตอบให้ได้ว่าเราใช้ในหน้าที่หรือบทบาทของเอกสารแบบไหน เพื่อใช้เกี่ยวข้องกับภาษีตัวไหนจำไว้ให้ดีนะครับใบกำกับภาษีเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า VAT เท่านั้นครับผมทีนี้ไม่เหลือให้ถามแล้วครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วครับนั่นคือเรื่องของใบหักหน้าที่จ่ายครับชื่อของมันเต็มๆเนี่ยมันคือหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายครับบางคนอาจจะเรียกว่าใบ 50 ทวิ หรือว่าใบหักภาษีก็ได้นะครับอันเนี้ยมันจะเริ่มมีความงงๆนิดนึงสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยเอกสารครับเพราะว่าพอพูดว่าใบหักภาษีกับใบกำกับภาษีเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกันแต่อย่าจำผิดนะครับใบหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยมันเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับระบบที่เรียกว่าภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายครับซึ่งภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมันก็คือหน้าที่ของผู้จ่ายเงินครับเขาจะมีหน้าที่หักภาษีไว้ครับเวลาจะให้เงินกับผู้รับเงินเนี่ยซึ่งการหักที่ว่าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดครับบางครั้งอาจจะถูกหัก 3% 5% หรือว่าหักตามอัตราก้าวหน้า ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับเงินได้ประเภทไหน แล้วก็กฎหมายเนี่ยกำหนดให้หักในอัตราเท่าไหร่ครับโดยภาษีถูกหักไว้ครับมันไม่ได้จบแค่นั้นครับการถูกหักไว้เนี่ยมันเป็นภาษีที่เราจ่ายล่วงหน้าไว้ครับดังนั้นหลักฐานที่มันเป็นการบอกว่าเราถูกหักไว้แล้วเนี่ยมันก็เลยสำคัญมากๆครับนั่นคือเจ้าหนังสือรับรองการหักภาษีรายจ่ายหรือว่าใบหักภาษีรายจ่ายนั่นเองครับซึ่งพอเราได้ใบแบบนี้มานะครับเรามีหน้าที่เก็บครับแล้วก็เอาไปใช้ในการคำนวณภาษีประจำปีครับเมื่อคำนวณภาษีออกมาได้เท่าไหร่ครับเราเอายอดภาษีถูกหักทั้งปีเนี่ยเอามารวมกันครับแล้วก็เอาไปหักออกจากภาษีที่คำนวณได้เมื่อกี้มันก็เลยทำให้บางคนต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งหรือบางคนเนี่ยถูกหักไว้เกินก็เลยสามารถขอคืนได้นั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันมีภาษีบางประเภทครับที่ถูกหักไว้แล้วเนี่ยสามารถเลือกที่จะจบได้ครับซึ่งไอ้คำว่าจบที่ว่านี้นะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ที่จะไม่ยื่นภาษีครับโดยตัวที่เราคุ้นเคยและเจอกันบ่อยๆเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวครับก็คือดอกเบี้ยหรือว่าเงินปันผลนั่นเองครับผมแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ไม่ใช่ Final Tax ครับเรามีหน้าที่ต้องเอารายได้มารวมคำนวณภาษีแล้วก็เอาภาษีถูกหักเนี่ยมาใช้หักออกจากภาษีที่คำนวณได้นั่นเองครับดังนั้นนะทั้งหมดที่พูดมาครับอย่าเรียกชื่อเอกสารพวกนี้ผิดนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการใบหักภาษีให้จ่ายแต่ดันไปขอใบกำกับภาษีจากลูกค้าเนี่ยมันก็คงจะปวดหัวแน่เลยใช่ไหมครับอีกแบบนึงครับถ้าสมมติเราไม่จดแวตแต่ลูกค้าบอกว่าเอ้ยช่วยออกใบกำกับภาษีให้หน่อยถ้าเราเข้าใจผิดออกเป็นหักหน้าจ่ายลูกค้างงครับหรือถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยเรานั้นออกไปแบบผิดๆถูกๆเนี่ยก็มีปัญหาได้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่จดแวตเราไม่สามารถออกใบกำกับภาษีได้ครับดังนั้นเอกสารทั้งหมดเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจมากๆเลยนะครับคนทำธุรกิจทั้งหลายนะครับจำเป็นมากๆที่ต้องรู้ครับว่าเวลาเราซื้อของเราต้องการเอกสารแบบไหนเพื่อไปใช้เรื่องอะไรเวลาลูกค้ามาซื้อจากเราเขาต้องการเอกสารแบบไหนไปใช้อะไรต่อเพื่อที่ว่า เราจะได้ออกแล้วก็จัดการเอกสารพวกนี้เนี่ยได้อย่างต้องครับ ก็หวังว่าตอนนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนะฮะเข้าใจเรื่องของเอกสาร 3 ใบนี้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์คำถามไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ครับผมก็คือรายการภาษีออนไลน์ตอบคำถามและแชร์เทคนิคจากการภาษี เจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับทุกวันอาทิตย์2ทุ่มทาง Line @TAXBugnoms ครับอย่าลืมเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน Line แล้วก็กดติดตามพี่หนอมใน LINE Boom ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ